ภาค สิบเอ็ด แสงแห่งขอบฟ้า เมื่อโลกเต้นรำกับดวงอาทิตย์ ธรรมชาติมีความงามที่น่าทึ่งวันนี้เราจะมาดูปรากฏการณ์บนท้องฟ้าที่คนไทยส่วนใหญ่ไม่เคยเห็น แต่เกิดขึ้นจริงทุกวัน โลกของเรามี โลกมองไม่เห็น คือสนามแม่เหล็กและชั้นบรรยากาศ ที่คอยปกป้องเราจากรังสีอันตรายจากดวงอาทิตย์ และยังสร้างการแสดงแสงสีสุดอลังการให้เราได้ชม แสงเหนือและแสงใต้ การเต้นรำของแสงจากอวกาศ หลายคนรู้จัก แสงเหนือ หรือออโรราบอเรอลิส แต่น้อยคนจะรู้ว่าเรามี แสงใต้ หรือออโรราออสเตรลิสด้วยเกิดที่ขั้วโลกใต้มีความสวยงามไม่แพ้กัน ทั้งคู่เกิดจากอนุภาคพลังงานสูงจากดวงอาทิตย์ ถูกสนามแม่เหล็กโลกดึงเข้าขั้วโลก แล้วชนกับแก๊สในชั้นบรรยากาศออกซิเจนให้แสงเขียวและแดงไนโตรเจนให้แสงม่วงและน้ำเงิน เหมือนหลอดนีออนยักษ์บนฟ้า เอส ที อี วี อี แสงลึกลับที่เพิ่งค้นพบ มีปรากฏการณ์ใหม่ชื่อ สตีฟ เป็นเส้นแสงสีม่วงยาวเป็นเส้นตรงบนฟ้า คล้ายออโรราแต่ไม่ใช่เกิดจากพลาสมาไหลเร็วมากในชั้นบรรยากาศ เพิ่งถูกค้นพบเมื่อไม่กี่ปีนี้โดยนักดูดาวสมัครเล่น แสงเรืองรอบโลก แอร์โกล เมื่อโลกเรืองแสงเอง แม้ไม่มีดวงอาทิตย์โลกก็ยังเรืองแสงอ่อนๆเรียกว่า แอร์โกล เป็นการปล่อยพลังงานของโมเลกุลในชั้นบรรยากาศ ที่ดูดซับพลังงานจากดวงอาทิตย์ตอนกลางวัน แล้วค่อยๆปล่อยออกมาเป็นแสงในตอนกลางคืน สายฟ้าผี แฟลชประหลาดเหนือพายุ เหนือพายุฝนฟ้าคะนองที่รุนแรง ในชั้นบรรยากาศที่สูงมากๆมี สายฟ้าผี ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเป็นเสี้ยววินาที สไปร์ คือแฟลชสีแดงรูปร่างเหมือนแมงกะพรุนยักษ์ เอล เป็นวงแหวนแสงสีแดงที่ขยายตัวอย่างรวดเร็ว บลูเจ็ต คือลำแสงสีน้ำเงินที่พุ่งขึ้นจากยอดเมฆเหมือนจรวดแสง ปรากฏการณ์เหล่านี้ส่วนใหญ่ต้องถ่ายจากเครื่องบินหรือสถานีอวกาศ เพราะเกิดขึ้นสูงมากและเร็วมาก แสดงให้เห็นว่าแม้แต่ฟ้าผ่าที่เราคุ้นเคย ก็ยังมีความซับซ้อนและลึกลับซ่อนอยู่
ขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามและรับชมนะครับ